สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ กำลังเดินทางไป อู่มารวยการช่างครับ อยู่บ้านกุตุ้ม บ้านกุตุ้มมือ
เงียน
แยกกุตุ้มเนาะครับ รถลำโพงคันที่สองเขา ครับบ้านไปฮอดใส่แล้ว จะเป็นตาเลี้ยวทันงานเพิ่นบ่ครับ แต่ว่าเรื่องอุปกรณ์เขาเตรียมมาเลยไว้พร้อมหมดทุกอย่างแล้วล่ะครับใส่ลำโพงกับมามือ เพิ่นส่งให้มืออื่นกับมาฮอดย่างซาบ่เกินมือ
นี่หลังหอด
ครับ บ่เกินมือ จะได้เอาไปประกอบ แต่ว่าพวก accessory ทั้งเวทีเนาะก็ถือว่าเขาครบ ครบมาตั้งแต่ตอนใดเวทีครบมาตั้งแต่ไล่สดได้พุ่นล่ะ คันไล่สดได้ก็แสดงว่าพี่เอพร้อมดังแล้ว รอแต่ ก็คือซ้ำตู้บลูทูธไง
เนี่ย
เห็นป่ะ
แม่น
เออซ้ำตู้บลูทูธไง เอาไปตั้งข้างเวทีปั๊บมันก็เสียบสายปลั๊กปั๊บ ใส่สัญญาณไปใส่มันก็ดังรถนะ
แม่น
ครับพอรถลำโพงเขาก็เอาขึ้นไปแล้วเอาขึ้นรถไปแล้วได้เฮ็ดสี เขาก็เลยไปเบิ่งว่า เพิ่นเฮ็ดสีฮอดใส่แล้ว
เนี่ย
ครับ เป็นไงเจ้าฟังตู้ฟอนฟิวเมื่อกี้นี่ไปฟังอยู่บ้านเจ้าแก่กี้
ชัดดีได้เลย
ชัดดีเนาะ
ชัดดีอยู่แต่ว่าต้องเอาไปล้อมังกร
แต่ว่าดีดีว่าเฒ่าแก่กี้ ให้เอาไปล้อมังกร
แม่น
ครับ
บ่ได้ซื้อเลย
แม่น
เอาไปล้อมังกร
ล้อมังกรใช้ได้ค่อยเอา
ใช้ได้ก็เอา
ครับคันใช้บ่ได้ก็เปลี่ยนขยับเป็น12 นิ้ว
แม่น
ครับ
แต่ว่า ก็ลองมังกรว่า
ครับ
มันเคลียร์อยู่หน้าแถวแถวหน้ามันเคลียร์บ่ ถ้ามันเคลียร์ถ้ามันได้แล้วเขาก็บ่จำเป็นต้องใส่ดังเฮงกระดอกกระเดี่ย
ครับ
มันก็ได้ไปกวนไม้กวนอย่างอีกคือเก่า
แม่น
ถ้ามันหลังดังเฮงหลายก็บ่ดีเด้
เอาสิก็บ่ต้องคิดอีหยังมากมายแต่เก่าเพิ่นก็เล่นอยู่เนาะเพิ่นก็เล่นอยู่ แต่ว่าเฮาอยากได้แค่ต้องการว่าเสียงไม้ชัดเจนเสียงอิหยังให้มันชัดเจน อยู่หม่องนั้นน่ะ
แม่น
ซ้ำเป็นมอนิเตอร์คนฟัง
แม่น
เพราะว่าเวทีมันห่างหลายครับ22 เมตรไหม จะขนาดเวที เวทีเขาแต่ก่อน16 เมตรเนี่ยมันก็ยังมีจุดบอดอยู่เนาะเสียงกลางเพราะว่าตู้ไรลี่เนี่ย จังไดมันก็องศามันบ่โค้งท่อตู้อย่างกับที่จะว่าแต่ก่อน
ใส่ซอส
เออ ตู้ไฟซอสที่คือนะ ที่เขาวางเคียงเห็นว่าวางโค้งมาที่ มีโอกาสก็อยากเฮ็ดเบิ่งอยู่ด้วยเนาะ
เอาเห็นด้วย แต่ไอ้ชาติเรายังว่าเราก็ยังความคิดคือเขาเด้ เรายังว่าดังดีเนาะไม่ว่าสู่นั่นไว้แล้วก็ว่าก็เมียนเด้ความรู้สึกของเขาคนยุคเดียวกันเนาะ มันต้องได้ยินมาคือกันเด้
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่น ก็มากด้วยประสบการณ์ก็ย้อน
บ่รู้ละ
ไปฟังมาหลายคักกันละ
แม่นก็รู้ว่าดังดีละแต่อีเรื่องเฟดบ่เฟดอะบ่รู้บ่ต้องมาเว้าบ่ต้องมาคุยกันเรื่องเฟดบ่เฟดหลางคนคนดีว่า ลำโพงมันอยู่คนละคือตู้หนึงน่ะมันจะมี เบียดกะเบียดเออมันจะมีสองดอกกันบ่ สองดอกใต้แล้วก็แหลมอยู่ถึงสองดอกใต้แล้วแหลมอยู่ถึงมันจะเป็นสั้นเด้ แล้วเอาไปตั้งต่อกันเนี่ย มันที่ความที่เส้นเฟดเอียงมันที่บ่ต่อกันอีประมาณนี้สินะเขาก็โต้แย้งกันไว้แบบนี้
เว้าเลี้ยงเว้าเลี้ยงเนาะเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำเนี่ย
อืม
ก็คือมันก็ แค่ได้ยินชื่อมันว่า สูงกลางต่ำนี่คือเสียงสูงก็ต้องอยู่สูง เสียงกลางก็ต้องอยู่กลาง เสียงต่ำต้องอยู่ต่ำ แค่นั้นล่ะ แม่นบ่ บ่มีคนเอาตู้เบสไปห้อยถึงจักเทื่อได้ล่ะ แม่นบ่ แต่ที่หมายความว่านี่ชี้ชัดๆให้พี่น้องฟังว่า ผมว่ามันสิสมูทดีกว่าเอาเสียงกลางไว้ทางข้าง แล้วเอาเสียงแหลมไว้ในกลาง แล้วเอาเสียงต่ำไว้ตรงกลางซี้แหม หรือว่าผมเว้าถืกบ่ คือจั่งใดก็บ่จัก เสียงสูงนี่มันคือมันสามารถแหย่หูเฮา เพิ่นก็เอาไว้สูงๆ แม่นบ่
แม่น
เสียงสูง ครับ ให้มันได้ยินเสียง แต่ผมเข้าใจถืกบ่ ผมก็ได้ยินว่าสูงกลางต่ำล่ะ แต่ว่าแถวบ้านได้ฟังดูคือ 11 ไฮโล <laughs> สูงกับต่ำเรา 11 ครับ ก็วิเคราะห์ไป หามีโอกาสได้เฮ็ด ก็ลองเบิ่ง ลองเป็นตู้ตั้งจังซี่เบิ่ง แต่ก่อนนี่ที่เพิ่นว่าเพิ่นบ่เฮ็ดย้อนหยัง ผมว่ามันตั้งยากก็แล้วกัน
ตั้งยาก
ครับแล้วก็ใช้คนหลาย
ตั้งยาก แม่น
เดี๋ยวนี้เป็นรถไฮดรอลิกแล้วเนี่ย เฮ็ดเอาติ เฮ็ดแบบใดอะ
แม่น
เจ้าโค้งมาจากหกใบ ทางเทิงอีกหกใบ ทางเทิงอีกหกใบก็เป็น 18 ใบ เจ้าก็ได้ด้วยแม่นบ่
แม่น เฮ็ดได้เบิดละ
ใส่หลายกว่า 12 ใบนี่ก็ได้ตัว
แล้วหาเฮ็ดแล้วมันดังดีเด้ เฮ็ดได้ อันนี้บ่มีผู้ใดฮู้ดอก บ่มีผู้ใดบอกล่วงหน้าเด้ มันดังไม่ดี อย่าไปทำนี่ เจ้าฮู้มาได้ไส แม่นบ่ล่ะ
แม่น ต้องลองเบิ่ง
ต้องลองเบิ่งด้วย
ต้องลองเบิ่ง เพราะว่า
บ่มีผู้ใดที่สู่รู้ถึงขนาดนั้นดอก
แต่ว่าให้ถอนทุนอย่างน้อยก่อน
ถ้าบ่ดีฝรั่งเขาบ่เฮ็ดดอก
แม่น
แม่นบ่
แม่น คนไทยก็คือนำมาจากฝรั่งแหละ แม่น ส่วนมากเนาะ ครับ แต่แบรนด์คนไทย
แต่ว่ามันนี่แขวนยาก มันบ่คืออันนี้ลายเล่
ครับ
มันแขวนยาก
แบรนด์คนไทยมีแต่คักๆ เดี๋ยวนี้ เพราะว่า
มันบ่มีหยังซับซ้อนเลยเด้ ตู้สมัยตะกี้อะ ที่เขาห้อยแบบนั้น
มีบ่ มีเฮ็ดอลูมิเนียม มีเฮ็ดจังซี่บ่
ก็มีคือกัน ก็มีคือกันล่ะ แต่ว่ามันบ่ได้ซับซ้อน
อุปกรณ์มันเข้าถึงยากเด้ครับ ผู้ใดสิไปซื้อได้ชุดละเป็นแสนๆ จังซี่แม่นว่าเฮ็ดได้บ่
บัดนี้ที่พากันเฮ็ดลายเล่ทุกมื้อนี่พาเฮ็ดแก้ไปตั้งแก้ไป คือมันบ่ได้คือนั่นแล้วแก้หาน่ะ เข้าใจบ่ ความคิด
ก็ยังบ่ทันมีอันใดสมบูรณ์ 100%
เนี่ย ก็ยังมักอันนั้นอยู่คือเก่าล่ะ
ครับ
สิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่ดอก
ครับ
คิดว่าดังดีอยู่ดอก มันบ่ได้แขวนดูเนาะ มันติด เฮาติดตั้งตายตัวไหม แม่นบ่ล่ะ
เพราะว่าคนบ่ได้ยก
แม่น
ดอกลำโพงหาซื้อดอก
นี่
ดังๆ แพงๆ ครับ เอาฮอดอู่พอดีพี่น้อง เอาเข้าไปเบิ่งรถจักคราวก่อนครับ เอา จั่งว่ากันใหม่
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หลังจากไปซื้อของในตลาดชัยภูมิแล้ว ก็ตะเลิดมาเบิ่งรถ ตะเลิดมาเบิ่งรถลำโพงครับ ตะเลิดมาเบิ่งรถลำโพง นะ ตะเลิดมาเบิ่งรถลำโพงอยู่อู่ รถลำโพงสาวน้อยอีกคันหนึ่งครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดสี มาติดตามเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดถึงใดแล้ว พาพี่น้องมาเบิ่ง มาติดตามเบิ่ง โอ้ ซ่อมรถ โอ้ เฮ็ดสีรถครับนี่ มาแล้วล่ะเทื่อหนึ่ง คันแรก วันนี้มาคันที่สองครับ คันที่สองมาเบิ่ง ติดตามเบิ่งว่าไปถึงไหนแล้ว เพราะว่าสิได้เฮ็ดคันนั้น เดินระบบคันนั้นแล้วก็สิได้เอาคันนี้ไปเดินระบบต่ออีกครับ เดี๋ยวสิบ่ทัน ใกล้สิ้นเดือนแล้ว เวลาเหลืออยู่หน่อยแล้วครับ ชมกัน โอ้ คือเหลี่ยมมุงๆ แท้ละมามื้อนี้
พ่นสีแล้วดิ
ฮะ
ไอ้นี่เนาะ
เออ งามอยู่บ่เนี่ย คือกันอยู่บ่เนี่ย โอ้ย เหลี่ยมมุงๆ เลยพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่นั่นเนาะ ฮะ มันเฮ็ดเป็นสี
โอ้ มันคือเป็นสี
ขี้ไล่บ่
ขี้ไล่ ขี้ไล่
เออ นั่นแหละ มันต้องไปยกอันนี้ขึ้นอีกกันวะ แล้วก็ผ่ากลาง แล้วก็ออกข้าง แบบคันแรก คันแรกลงตัวแล้วคันแรกอะ
นี่ครับ
คันแรกลงตัวแล้ว
แม่นหยังอะ แม่นหยังอะ เจ้าของคือหลายแท้ โอ้ เพิ่นนอนอยู่
เพิ่นนอนพักเที่ยง
นี่ครับ
พ่นสีแล้ว
พ่นสีมาแล้ว
นี่ก็จะตั้งมาเบิ่งครับ
<laughs> กวนแล้วพุ่นน่ะ ไฟก็กวนๆ แล้วพุ่นน่ะ วันนี้นอนก็บ่ได้นอน
กะพ่นมื้อนี้ติน่ะช่าง
พ่นมาแล้ว ครับผม
อีกจักมื้อแล้วประกอบ บ่เกิน 3 มื้อเนาะ
บ่ทันแห้งติ
ครับ พ่นล้างเช้า
กะพ่นมื้อเช้านี่
หัวรถคันที่สอง
กระจกก็เปลี่ยนใหม่ เพิ่นบอกคันนี้ ครับ กระจกก็เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่คือกัน
แม่น มีประกันเคลมแต่พื้นเลย
เออ
มีใส่ของใหม่เลย
นี่ครับ ก็ได้หยังมากินนั่นนะ งับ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 อยู่นั่น <laughs> ครับ งามอยู่ครับ งามอยู่ งามอยู่ เยี่ยมมากๆ แต่ว่าของพวกสาย พวกโหลดปลั๊ก พวกหยังอะ เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับ รอแต่รถคันนี้ไปใส่ไปขึ้นระบบอย่างเดียว ก็อีกบ่โดนดอก ถ้าเอาไปผมว่าน่าจะบ่เกิน 2 มื้อ 3 มื้อ อย่างโดนก็ 3 มื้ออะแล้ว แต่ว่ารอให้เพิ่นเฮ็ดแล้วกันครับ งามอยู่เด้ คู่แฝดครับ รถลำโพงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลองชม
นี่เลยครับ เบิ่งรถแห่แล้ว
หึ
เบิ่งอันนี้แล้วก็เบิ่งรถแห่
เบิ่งอันนี้เราจะพาไปเบิ่งรถแห่อีกครับ รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จครับ อยู่โคราช
โคราชเป็นยังไง
ครับ เปลี่ยนฮอดกระจกใหม่ครับ คืบหน้าอยู่ครับ แต่จะบ่กี่มื้อ เพิ่นว่า 3 มื้อว่าซั่นแล้ว นี่ครับ ครับ เป็นไงพี่น้อง เบิ่งแล้วรถกะแล้ว แล้ว เพิ่นว่าอีแล้วภายใน 3 มื้อ อุ่นใจแล้วเนาะบัดทีเนี่ย ฝากติดตามผลงาน ติดตามความคืบหน้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
รถแห่อีก
รถแห่อีก เนี่ยกำลังสิไปเบิ่งรถแห่อีกครับผม ขอบคุณครับ